ระทึกมาก เนื่องจากว่าเขาบอกว่ามีรถบรรทุกเนี่ยขับผ่านแยกไฟแดง และก็ทำถังสารเคมีเนี่ยหนัก 10 ตันร่วงมาจากรถ และก็สารเคมีเนี่ยฟุ้งกระจายเกลื่อนเต็มถนนเลย นี่นะครับคนขับเนี่ยบอกว่ารถเบรกมีปัญหาว่าอย่างนั้น ดูสิครับเนี่ยโอ้โหนี่นะเป็นบิ๊กแบ็กขนาดใหญ่เนี่ยหล่นลงมา
โอ้
เป็นแถวเรียงรายแบบนี้ เหตุมันเกิดตอน 9:50 น.ของเมื่อวาน นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดบริเวณแยกมาบเตยตำบลปลวกแดงอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยอง ลักษณะมันก็ไม่ใช่เป็นเหมือนบิ๊กแบ็กหรอกมันเป็นถังละ
อืม
มันอยู่ในกรงเหล็กอะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาก็บรรทุกมานะครับคือจังหวะภาพรถที่กำลังบรรทุกไอ้ลังเหล่านี้นะครับผ่านแยกไฟแดงจู่ๆเป็นถังสารเคมีครับที่บรรทุกอยู่ด้านบนเนี่ย คือร่วงลงมาจากรถเนี่ยตกลงมากระแทกพื้นถนน ทำให้สารเคมีบางส่วนเนี่ยรั่วออกมาจากถังแล้วก็ไหลนองลงพื้น หลังเกิดเหตุชาวบ้านแจ้งหน่วยกู้ภัยไปตรวจสอบ
ขี่มาจากไหนครับพี่
พบถังบรรจุสารเคมีนี้10 ถังถังละ 1,000 ลิตรรวมแล้วเนี่ย10 ตัน ตกที่พื้นแตกเสียหาย ส่งกลิ่นนะครับสารเคมีเนี่ยแตกออกมาก็ส่งกลิ่นเหม็นคละคลุ้งไปทั่วบริเวณ หน่วยกู้ภัยก็เร่งปิดการจราจรในจุดเกิดเหตุไม่ให้รถที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปใกล้ สอบถามคนขับชื่อว่านายเคนมณี นะครับ อายุ 46 ปี บอกว่าสารเคมีดังกล่าวก็คือโซดาไฟ ขนเนี่ยมาจากมาบยางพรอำเภอปลวกแดงจะไปส่งที่จังหวัดชลบุรี ขณะขับไปถึง แยกมาบเตยเนี่ยเบรกรถมีปัญหา ส่งผลให้ถังเคมีเนี่ยก็ร่วงลงมาจากรถเอาฟังเสียงเขาหน่อยคนขับ
ขึ้นเบรกไม่อยู่ครับเบรกมีปัญหาเบรกรถมีปัญหาครับ
อ๋อ ขี่มาจากไหนครับพี่
มาจากพร14ครับ
ครับมาถึงตรงนี้มัน
เบรกมีปัญหาครับ
แล้วก็ถังก็เลยร่วงใช่ไหมครับ
ครับผมเขาเรียกว่าโซดาไฟครับ
โซดาไฟ
ครับผม
จะไปที่
เบรกรถมีปัญหาครับ
อ๋อ
ขณะที่ชาวบ้านคนหนึ่งนะครับคุณพานุพงษ์วงเครือสอนเนี่ยอายุ 38 ปีบอกว่าตกใจมากที่สารเคมีเนี่ยมาร่วงและก็แตกอยู่ที่หน้าบ้านก็เลยอยากจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยเร่งกำจัดโดยเร็วเพื่อไม่ให้เกิดผลกระทบนี่ตามมาหรือถ้าหากว่าสารที่ว่าเนี่ยมันไหลลงในแหล่งน้ำเนี่ยแน่นอนฮะมันอาจจะกระทบกับสิ่งแวดล้อมก็ได้แล้วก็เขาเอาดินเนี่ยฮะบรรทุกรถมาก็มาดั้มทับเลยมาดั้มเนี่ยถมเลยถมสารเคมีคือกลบไว้ก่อนว่าอย่างนั้นเถอะ นี่นะครับทีนี้อย่างที่บอกว่าคุณอภิสิทธิ์อาจรักษาผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 6 ก็เลยแก้ปัญหาเนี่ยเขาเรียกว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนนะครับเอาปูนขาวเนี่ยมาซับไว้ชั่วคราวก่อนและก็นำทรายเนี่ยมาเทซับอีกครั้งและก็จะประสานทางจังหวัดเนี่ยนำสารเคมีมากำจัดตามขั้นตอนกันต่อไป
อืม
นี่เขาเรียกว่าผู้ใหญ่บ้านนี่ก็แจ๋วนะ
ค่ะ
ไวมากเลยไม่ได้ยืนดูอย่างเดียว
อืม
นะครับแก้ปัญหานะครับคือเรียกปัญหาแก้ปัญหาชั่วคราวไว้ก่อน
ค่ะ
ส่วนในทางแก้ไขกันอย่างจริงจังก็ให้ทางจังหวัดมาจัดการกันต่อไป
ค่ะ
นี่นะครับ
ส่วนเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ เวลาที่เราขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์อะไรที่มันรุ่มร่ามยาวอย่างเช่นผ้าถุงเอยหรือว่ากระเป๋าอะไรที่มันดูยาวๆเนี่ยนะคะต้องระมัดระวังคือเก็บให้เรียบร้อยดีๆคุณผู้ชมแต่กรณีนี้เนี่ยเป็นเรื่องเสื้อกันหนาว จักรยานยนต์คันนี้ซ้อนกันมา3คน ปรากฏว่าเสื้อกันหนาวมันไปพันเข้ากับล้อค่ะแล้วทำให้รถล้ม คนที่เจ็บเนี่ยล้วนแล้วแต่ใช้คำว่าเป็นเด็กๆทั้งนั้นเลย คนขี่คนซ้อนอายุ14แล้วก็มีเด็ก3ขวบมาอีกด้วยค่ะ เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เวลาประมาณ2ทุ่มทางกู้ภัยสว่างบุญเข้าช่วยเหลืออุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ล้มค่ะมีคนเจ็บ3คนอยู่ที่ถนนสายท่าเรือจ้างตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด เด็กชาย1รายเด็กหญิง1ราย2คนนี้อายุ14และเด็กชายวัย3ขวบอีก1ค่ะ บาดแผลก็มีถลอกตามร่างกายก็ต้องปฐมพยาบาลปลอบขวัญปลอบใจกันไปโดยเฉพาะน้อง3ขวบเนี่ยค่ะร้องไห้จ้าเลยนะคะ ถามคนขี่รถจักรยานยนต์สมมุติว่าชื่อเด็กชายทา น้องเล่าว่าตอนนั้นขี่รถกลับบ้านแล้วก็มีเพื่อนรวมทั้งลูกของพี่สาวนะคะซ้อนท้ายมาด้วยเมื่อมาถึงจุดเกิดเหตุรถเนี่ยเกิดกระตุกแล้วก็ล้มลงทันทีทุกคนกระเด็นออกจากตัวรถบาดเจ็บค่ะสาเหตุคาดว่ามาจากเสื้อกันหนาวค่ะนี่ เพื่อนถือมาแล้วมันอาจจะยาวอ่ะคุณผู้ชมช่วงแขนอะไรอย่างเงี้ยมันห้อยลุ่งลิ่ง ไม่ได้รู้ตัวว่ามันห้อยอยู่มันไปพันเข้ากับล้อแล้วรถก็ไปต่อไม่ได้เสียหลักล้มทั้งหมดเลย3คนบาดเจ็บนะคะนี่อ่ะเบื้องต้นก็เดี๋ยวพาทั้ง3คนไปรักษาอาการกันต่อค่ะ
ช่วงนี้นะครับในภาคอีสานเนี่ยแทบทุกจังหวัดกำลังมีการเก็บเกี่ยวข้าวกัน นะครับข้าวที่กำลังออกรวงแล้วก็แก่แล้วนะครับแต่ว่ายังมีโดนฝนอยู่พอเก็บเกี่ยวมาปั๊บต้องเอามาตาก ปัญหาก็คือว่าหาสถานที่ตากเนี่ยไม่ค่อยได้ไปตากที่กลางถนนเนี่ยคนก็ต่อว่าต่อขานใช่ไหม
ค่ะ
มันเกิดอันตรายไม่ปลอดภัยกับคนที่ใช้ยวดยานเนี่ยนะฮะทีนี้ก็มันก็มีสถานที่ราชการบางแห่งเขาก็อนุญาตให้ชาวนาเนี่ยเอาข้าวเนี่ยไปตากได้นะครับเอาดูนะครับที่ถนนหลวงมค4017บ้านโนนจานอยู่ที่ตำบลขามป้อมอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับไปถึงบ้านธาราทิพย์ตำบลเสือโก้กนี่นะครับระยะทางก็ประมาณสัก3กิโลมีชาวบ้านเอาข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวมาเนี่ยไปตากไว้บนถนนทางหลวงคือเป็นทางหลวงชนบทนั่นแหละนี่นะครับทีนี้ก็นำผ้าใบมารองพื้นแล้วก็เอาข้าวเปลือกเนี่ยมาเกลี่ยบนพื้นเพื่อให้ตากแดดให้แห้งนะฮะแต่ว่าถนนที่ว่านี้แน่นอนฮะมันไม่ใช่ที่ตากมันเป็นที่สัญจรของรถว่าอย่างนั้นเถอะมันก็มีรถเนี่ยสัญจรไปมาตลอดเวลาซึ่งเขาก็บอกว่าเนี่ยทำแบบนี้มันผิดกฎหมายนะ เนี่ยมันผิดกฎหมายแต่ชาวนาก็บอกว่าทำยังไงได้นะครับมันไม่มีที่เอาข้าวไปตาก มันก็ต้องมาใช้พื้นที่ของถนนเนี่ยเอามาตากแบบนี้แม้ว่าจะรู้ว่ามันผิดกฎหมายและก็เกิดอันตรายนะครับทีนี้มันไม่มีสถานที่ตากทำยังไงนี่คือปัญหาไง นะครับในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเนี่ยครับก็มีข้าวเปลือกจำนวนมากที่มีการเขาเรียกว่าเก็บเกี่ยวผลผลิตนี่เอารถไถนาเอารถเก็บเกี่ยวนี่ก็ไปเกี่ยวมาแบบนี้นี่นะครับทีนี้จะเอาไปขายเลยมันก็ไม่ได้เพราะว่าถ้าเป็นความชื้นเนี่ยนะครับทางโรงสีก็จะกดราคา ทีนี้เขาก็บอกว่าเมื่อเป็นแบบนี้มันมีอีกสถานที่หนึ่งนะก็คือที่ว่าการอำเภอแกดำ เป็นอำเภอที่ติดกับอำเภอวาปีปทุมเนี่ยก็มีชาวนานำข้าวเปลือกที่เก็บเกี่ยวมาไปตากไว้ที่ลานปูนนะซึ่งก็มีพื้นที่กว่า6ไร่โดยทางอำเภอเนี่ยเขาบอกว่าเปิดโอกาสอนุญาตให้ชาวนาไปใช้พื้นที่ของอำเภอได้ตากข้าวได้พูดก็พูดเถอะอำเภอก็มาจากเงินภาษีของชาวบ้านนี่แหละ
อืม
นะครับเมื่อมันเป็นพื้นที่ลานกว้างแบบนี้นะครับไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรในช่วงนี้ก็เอาให้ชาวนาไปตากข้าวมันก็ดีไม่ใช่เหรอ
ค่ะ
นี่นะครับมันก็ดีนะครับไม่ให้ชาวบ้านต้องเกิดความเสี่ยงเอาข้าวเนี่ยไปตากบนถนนอย่างที่เกิดขึ้น ลุงชัยรัตน์อายุ58ปีหนึ่งในชาวนาที่เอาข้าวเปลือกไปตากในพื้นที่ของอำเภอเนี่ยก็บอกว่าดีใจมากที่ทางอำเภอเนี่ยเอื้อเฟื้อเอื้อเฟื้อให้ชาวบ้านชาวช่องนะครับไปใช้ประโยชน์จากพื้นที่ลุงก็บอกว่ามีที่นาอยู่4ไร่เพิ่งจะทยอยเก็บเกี่ยวข้าวมาแต่อย่างว่าเนี่ยมันไม่มีที่ตากไงมันเดือดร้อนมากจะไปกองไว้เดี๋ยวมันก็ชื้นก็แฉะแล้วก็เกิดเชื้อรากันต่อไปนะครับพอเอาข้าวเปลือกมาตากก็ไล่ความชื้นได้ก็ตากประมาณ2วันนี่นะครับเนี่ยลุงชัยรัตน์ได้บอกแบบนี้ก็จะเอาไปบรรจุใส่ถุงเก็บเข้ายุ้งเข้าฉางเอาไว้กินในครัวเรือนถ้ามีจังหวะมีเวลาก็เอาไปขายกันต่อไป
ค่ะ
นี่นะครับก็ควรจะเขาบอกว่าลุงบอกว่าเนี่ยสถานที่ราชการนะทุกแห่งนะโรงเรียนก็ได้นะครับหรือแม้แต่นะครับวัดก็ได้นะฮะอย่าว่าแต่อำเภอเลยก็ควรจะอนุญาตให้กับเกษตรกรเอาข้าวเปลือกเนี่ยไป
อืม วัด ค่ะ
ตากแค่ชั่วคราวนะไม่ได้ถาวรหรอก
2วันอย่างเงี้ยเนาะเสาร์อาทิตย์ถ้าสถานที่ราชการหยุดอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ มันก็ควรแบบนี้นะ
ค่ะโอ้ดีๆๆค่ะ ส่วนเรื่องนี้เตือนกันเอาไว้หน่อยฟืนไฟเช็คดีๆอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆอันไหนที่มันชำรุดหรือเปล่าเพราะว่าอาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดไฟไหม้ได้ค่ะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีคนในบ้านเขาก็นอนหลับพักผ่อน หนึ่งในนั้นได้ยินเสียงตุ้มเหมือนเสียงระเบิดอะค่ะตกใจออกมาดูเอ้าไฟไหม้นี่นาแล้วลามไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านด้วยก็เลยปลุกคนที่เหลือเนี่ยให้ตื่นออกมานะคะให้มันหนีได้แล้วนะหรือว่าจะช่วยกันดับไฟก็ตามแต่ว่ามันน่าจะช่วยกันดับไฟไม่ได้แล้วล่ะค่ะภาพที่เห็นคือมันลุกลามแบบเป็นสีแดงฉานเต็มไปหมดเลยเหตุการณ์เกิดขึ้นกลางดึก 11 พฤศจิกายนค่ะ ไฟไหม้บ้านไม้ที่ปลูกติดกัน2หลังพื้นที่หมู่2ตำบลโคกรามอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีเจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรเพราะว่าเป็นบ้านไม้นะคะคือเป็นบ้านไม้ที่ปลูกติดกัน2หลังด้วยท้ายที่สุดแล้วควบคุมเหตุไว้ได้ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิต คนที่พักอยู่ในบ้านเล่าว่าตอนนั้นเขากำลังนอนหลับพักผ่อนได้ยินเสียงดังคล้ายระเบิดออกมาดูพบว่าไฟไหม้แล้วก็ไหม้ลามไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้าด้วยเป็นไปได้ว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยค่ะมันอาจจะชำรุดแล้วเกิดไฟฟ้าลัดวงจรเดี๋ยวหลังจากนี้จะหาสาเหตุกันต่อค่ะ
ครับ ไปที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์เขาบอกว่าผู้ชายรักแมว
อืม
คนรักแมวเนี่ยไม่ใช่แต่มีผู้หญิงนะ
ค่ะ
ผู้ชายรักแมวเหมือนกันในขณะที่ผู้ชายคนนี้เขาไปทำธุระอยู่ที่ห้างห้างหนึ่งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์ เขาก็เหลือบไปเห็นแมวตัวหนึ่งมันนอนอยู่ที่บริเวณลานจอดรถ
อืม
ด้วยความที่เป็นผู้ชายรักแมว
ค่ะ
ก็เลยได้ไปอุ้มแมวตัวนี้ขึ้นมาที่รถ
อืม คืออุ้มเลยขึ้นรถไปเลย
อุ้มเลยนี่นี่อุ้มเลยนี่เห็นไหม
อ๋อนี่ทาสแมวเหรอ
คือไปนอนอยู่ที่หลังรถเนี่ยถ้ารถไม่เห็นเนี่ยนะถอยมาก็แกร็บเข้าให้
โอ้เอ็นดู
เนี่ยผู้ชายคนนี้เอาเลยพอเห็นปั๊บเนี่ยนะก็ไปอุ้มแมวขึ้นรถฮะนี่กระเป๋าที่ถือนี่กระเป๋าภรรยานะ
<chuckles>
นี่นะฮะนี่เอาใส่กระเป๋าไป
อ๋อตัวเล็กมากจนใส่ถุงอย่างงี้ได้เลยอะ
ตัวเล็กมาก เอาใส่กระเป๋าภรรยาเนี่ยหิ้วไปเลยว่าอย่างนั้นเถอะ
ค่ะอ๋อ
นี่แหละครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่10นะที่ผ่านมานี่แหละนะครับนี่ เป็นภาพที่ผู้ชายคนหนึ่งอย่างที่ว่านี้ขณะที่เดินไปที่ลานจอดรถเนี่ยกำลังมองหาจุดที่ตัวเองจอดรถแต่บังเอิญเนี่ยไปเห็นอะไรไม่รู้ส้มๆเนี่ยนอนขดอยู่ที่ลานจอดรถ พอลงไปดูอ้าวนี่เป็นแมว
อื้อฮือ
นี่ผู้ชายรักแมวก็เลยไปอุ้มแมวตัวนี้มาใส่กระเป๋าเมียกระเป๋าที่เมียถือเนี่ย ถือประหนึ่งว่าเนี่ยเป็นของแต่ไม่ใช่ครับเป็นแมวฮะ ทีนี้พอคลิปนี้ถูกเผยแพร่ไปปั๊บเนี่ยโอ้โหเนี่ยเขาก็บอกว่าเนี่ยเขาชื่นชมผู้ชายคนนี้เป็นคนรักแมวมากนอกจากจะรักเมียแล้วนะยังรักแมวด้วย นี่นะครับทีนี้โพสต์นี้ก็ออกไปปั๊บคนก็ถามหาไม่เฉพาะแต่ตัวแมวไม่เฉพาะแต่ชื่อคนที่ไปอุ้มแมวนะถามหาทะเบียนรถด้วยว่าอย่างนั้นเดี๋ยวจะบอกทีหลังกันแล้วกันนะ ทีนี้นักข่าวก็เลยไปพบกับภรรยาของผู้ชายคนนี้นะครับซึ่งก็มีบ้านอยู่ที่ตำบลซับสมอทอดอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์นี่นะครับคือตอนแรกภรรยานี่เราว่านี่เอามาที่บ้านแล้วเรียบร้อยคือตอนแรกที่เห็นเนี่ย
อ๋อ เนี่ยมันน่ารักอะ
นะครับนึกว่าใบไม้ตากแดดอยู่
โอ้โฮ
เกือบจะขับรถทับแล้ว แต่ว่าสามีเห็นขาเนี่ยขยับแล้วก็ผงกหัวขึ้นมาเอ้าไม่ใช่ใบไม้เป็นแมวเดินไปรถกันไปอุ้มมาเลยอุ้มใส่รถมาไปเลี้ยงเป็นหนึ่งในสมาชิกของบ้านหลังนี้ต่อไป
อื ม ค่ะ
นี่เนี่ย
อ๋อบ้านเขาก็เลี้ยงแมวอยู่แล้วด้วย
โอ้บ้านเขาเลี้ยงแมวมิน่าล่ะมิน่าว่าชอบแมวรักแมว
ค่ะ
อู้ยดู
<chuckles> เป็นแมวส้มด้วย
แมวส้มแสดงว่าเขามีลูกเป็นแมวนะ
มีลูกเป็นแมวค่ะมีสมาชิกในบ้านเป็นแมว
นี่ใช่ไหม ใช่ครับสามีกับภรรยาคู่นี้นะครับเนี่ยมีลูกเป็นแมวเลี้ยงแมวไว้หลายตัวนะครับอ้าวมาจบกันที่ว่าทะเบียนรถฮะ
ค่ะ อืม
ทะเบียนรถของสามีภรรยาคู่นี้นะ
<chuckles>
มีไหมทะเบียน นะครับอุ้ยแมวน่ารัก
อืมดูแล้วเพลินดีจัง
แมวสวยด้วยนี่
นี่
ทะเบียนป้ายนี้นะ
โอ้ค่ะ
นะครับบอกทะเบียนรถทำไมก็ไม่รู้
เออ แล้วมันก็เป็นข่าวได้ยังไงก็ไม่รู้นะคะ
พูดเรื่องแมว ไม่เกี่ยวกันเลยนะพูดเรื่องแมว
<laughs> ค่ะ
ครับ
น่ารักถึงหน้าพี่เขาจะโหดแต่อยู่ในโหมดคิตตี้นะจ๊ะเอ้
โอ
๊
ย
ย <chuckles> มุ้งมิ้งน่าดูเอาช่วยเหลืออีกหนึ่งชีวิตนะคะขอบพระคุณด้วยนะ